เรื่องล้อเล่น เออเออโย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  โอ้โหไม่มีใครเปิดไมค์ พูดคนเดียวก็ได้
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้ยใครลงก็ลงไปเถอะ
ไปตรงนั้น
ไม่รู้จะลงไหน แล้วเบอร์สองหายไปไหนแล้ว เสียงพัดลมดังปะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ไม่ดังไม่ดัง แล้วเขาเปลี่ยนเปิดเพลงเลย
จะเล่นออกไหมเนี่ยโอ้โหเล่นไม่ออกแน่เลยขนาดตาเมื่อกี้นี่ไม่ได้ฆ่าใครเลย ฝีมือตกแล้วหายไปนานเกิน
ได้ปืนแล้ว
อืม
หายไปโคตรนานมีแต่คนถามหา ฝนวันนี้ไม่เล่นเกมแบบมีแต่คนถามหาโอ้โหสุดยอด ได้ปืน
อืม
โอ้ไม่มีปืนเลยอ่ะ
แล้วเราแยกทำไมอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ คนมันเยอะอ่ะพี่ก็เลยแยกมา หาปืนกัน
อืม เบอร์หนึ่งมันมาแล้ว
มาแล้วพี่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 มาแล้ว พี่กำลังวิ่งไป อ้าว โอ้ยไปดีไหมเนี่ย
ไหน เลย
พี่จะหลบอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
เอาแล้วแต่
ตีนขึ้นแล้ว จะดีดไปชุบตอนนี้แหละ ดีดไปชุบเบอร์หนึ่งก่อน
เรื่องโคตรเยอะ
ดีดก่อนเบอร์หนึ่งรอแป๊บนึง ดีดเพื่ออะไรวะ
แต่ของเยอะจัดเลย ไม่ไหวจัด
ใจเย็นดี เฮ้ย เฮ้ย มันไม่อยากตายแล้ว
เหยียบเหยียบเหรียญกันพี่
ได้พี่เก็บแน่นอนเหรียญอะ ไปเลย
พี่หนีก่อนพี่
พี่อะกำลังหนีน้องน้องใจเย็นๆก่อน
พี่เห็นเหรียญไหมนะพี่ก็ไปเหยียบดิ
เฮ้ย หูขนลุกเลยว่ะแม่ง อะไรอ่ะมันต้องตายกัน ใจเย็นได้ไหม ไม่อยากให้ตรงไหนพี่ไม่เคยโทษเลยฮะ แต่น้องช่วยจริงนะ
ไปไปไป
อะไร
เดี๋ยวเพื่อนไม่สุด
เหลือเบอร์สี่ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเหรียญแล้ว รับนะ
พี่เป็นคนเหนือปะเนี่ย
อะไร
เป็นคนเหนือปะเนี่ย
พี่บอกว่าพี่เป็นคนอีสานพี่บอกตั้งแต่ในนั้นแล้วไม่ได้ยินเหรอ
ขอโทษด้วยล่ะ
เออไม่เป็นไร นี่ไม่ใช่คนเหนือ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
พี่
ไหนจะตัวใกล้ๆโอ้กลัวนะเนี่ย
ไม่ต้องเกลียด
แล้วน้องเป็นคนอะไรอ่ะไอเหนือเหรอ ใช่ปะ
เป็นคนไทย
ไม่ได้เหมือนกันแหละน้อง เฮ้ย
อืม
กดใต้กดใต้กดใต้เอาไปช่วย
เป็นคนกรุงเทพ
อ้าวลงเลยเพื่อนตามสบาย
อืมจากไหนเนี่ย
ฮะ
ไม่มีอะไร
เสียงมันเหมือนคนจมน้ำเข้าใจว่าแบบว่ายังไงพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่มันจมใช่ปะ
อืมมันแบบ
พบศัตรูแล้ว
มันยังไงอ่ะมันฟังไม่ออกเลยว่าพูดอะไรอ่ะ
โหล
อันเนี้ยคือได้ยิน
เอานี่ไงก็ฟังออกแล้วไง
อืม เจ็บคอว่ะแม่ง อ้าวมีตัว เบอร์หนึ่งใจเย็นนะ ตัว
เมื่อกี้ผมเห็นมันเยอะอะตรงนั้นน่ะผมเลยถอยมา
อ้าวเหรอ
มันมีหลายตัวแต่ไม่รู้ว่าไปยัง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งตีนขึ้น เฮ้ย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 
มันน่าจะเยอะนะตรงนั้น
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ชุบหน่อยดิ
มันไม่ตายเลยไม่ให้
เออว่ะ โอ้ยเริ่มจะมึน ตาหน้าไม่เล่นละ
ตายพี่จะตายเสียเลยมีดอก
ใจเย็น
เว้ย UMP กูเกือบแล้ว
ตาหน้าไม่เล่นแล้วน้อง
ทำไมอ่ะ
พี่ขี้เกียจอะ
โอ เคโอเค
พรุ่งนี้มันพี่อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อะไรนะ
พรุ่งนี้มันเกิดพี่อวยพรหน่อย
เดี๋ยว
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อือฮึพรุ่งนี้ไม่ได้มันยังไม่ถึงวันเกิดมันไม่ดี ไม่บนมีตัว
โอ้โหว้าว ไม่โดนสักเม็ด
โอ้โหแม่งยิงไม่โดนเลยมันไม่มันเล่นสไนนะพี่ใจเย็นดิอย่าวิ่งโง่ดิ
อ้าวน้องน้องว่าพี่เหรอ
ตายพี่ผมพูดลอยๆเฉย
แล้วพูดอย่างนี้อ่ะโอ้โห ว่าพี่โง่ขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้โห พี่รับไม่ได้
อย่า อืม
อย่างฟิลเห็นอย่างนี้กูรำคาญ
มีพี่มีที่ซ่อมเกาะไหมขอหน่อย
ไม่มี
เออ เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
คือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ฟิว
ไหน
มึงกับปล่อยไปนะแมงมุมเนี่ยมันโมกัดมึงดอกแมงมุม แมงมุมมันมีใย พอบอกกระโดดได้นะ กูก็บอกอยู่ว่ามันมีใยแมงมุมมึงเข้าใจบ่ ใยแมงมุม เขาเรียกว่าเกาะกระโดดแมงเหรอ
อืม อีด่าน้องทำไมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรแล้วเมื่อกี้พูดว่า มันกระโดดเออแล้วกูผิดตรงไหนมึงกูไม่ได้ผิดมึงอะผิด โอ๊ย กูเบื่อว่ะแม่งคุยกับใครเนี่ย
โอ้ยโทก้อนโอ้
ว่าไงน้อง
จะด่าน้องทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้ด่าเขาเรียกว่ามันเป็นปกติ
อ๋อไม่ได้ด่า
อืมใช่พี่ไม่ได้ด่า แม่มูลมีใหญ่นะจ๊ะน้อง ช่วยอย่าเสียงดังกูรำคาญ
ไม่พูดจริงกันน้องเลยเหรอเลี้ยงเกิน
ทำไมอะไรอ่ะก็น้องอ่ะ ไม่มีความจำเป็น
มันก็ต้องพูดพอๆไหม
โอ้ทีมันนี้พูดกับพ่อแล้วปะล่ะ
เออ
ไม่ มันไม่ใช่น้องแท้ๆหรอก หลาน
เอาพูดดี
เคยพูดดีๆแล้วมันไม่พูดดีๆให้ด้วย
ๆก็ไม่ได้ว่าอะไร ตีนขึ้น
ของใคร
ตีนพี่ ใช่ปะไม่รู้ว่าเห็นแวบ
เอา
ๆนี่ไงตีนขึ้นเลย อยู่ไหนวะ ไหวไหม เออ
แม่งกูเล่นปืนโดคอนไม่เป็น เสือก
อันนี้ก็สลับกันขอโทก้อนที่เอาทรงยาวไป
ได้ได้ได้แป๊บนึง
ไม่มีตัวเนี่ย
มาเอาไป
เออพี่ ไม่ตัว แต่ทองยาวไม่มีแววไปหาเอาเอง
โอ้ยเล่นซองยาวดีกว่า
พบศัตรูแล้ว
วาย
ช่วยด้วย
พี่ไปช่วยเขาก่อนดิ
มาพี่อยู่นี่ โอ้ยมีตัวขึ้น
อยากได้เงินซื้อไอเทม
พี่พี่
อี
ไม่ตัวมา
สวยสวยตึงตึงตึงพี่ไปเอามันเดี๋ยวนี้แหละ
อยู่ไหนอะอยู่ด้านบนเหรอ
ตรงที่พี่อยู่อ่ะตะกี้อ่ะ
ตรงไหนวะแล้วใครจะรู้วะ โอ้ยนอกพี่ตาย พี่ช่วยก่อนพี่พี่พี่ พี่ตาย
เอาดิ แม่งเอาซองยาวแล้วไปเหรอ เอาคืนเป็นไงล่ะ ไงล่ะ
เออ เมื่อกี้ผมยิงมันไปเยอะแล้วนะ เดินผมจะตายเนี่ย
ไม่ใช่ว่า ถ้ามันลง
อ๋ออะไรนี่มันบุก พี่ ตาย อยู่ไหน
เฮ้ยนั่น
ต้มเกียด เอามันที่มือ โอ้โหเหมือนกันเนี่ยเรา
ตายแล้ว เรียบร้อยมีตัวเข้า น้องน้องน้องช่วยพี่ด้วยน้องน้องน้อง
เดี๋ยวพี่ระเบิดพี่เอา
น้อง
ตายพี่กูจะตาย
น้องจะตายแล้ว
โอ้โหถ้าไม่มีระเบิดนี่ไหวใช่ไหมพี่
พี่รู้ว่าผ้าไปเก็บเลยของเพื่อโรงเรียนก็ไม่ได้ไป แม่เข้าไป หมดแล้ว
พี่
เอาลงเลย
โดน
หาจะลงผมมาเลยผมเข้า
ไปพี่ชาย โอ้
เลยยัง
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ทำไมพี่ตายง่ายจังเลย
อะไร เพิ่งมา
โอ้โหตก
อีพี่ว่าไม่สิกินจะมาโทษคอย สอพี่กินบอบอกพี่กิน พี่บอกไม่สิกินตัวเกี่ยวคอย
ขอยาหน่อย
กินจะค่อย
เอาคอยมากินคอยอยาก
เขาไม่มียาเหรอ
เออ
ไปเถียงกับแม่มา มาละ
อ่า
เถียงกับแม่มาไงเออเลิศ
โอ้โหทำไมเป็นคนแบบนี้อะ
อ้าวจะให้ทำยังไงได้อะพูดอะไรไม่ฟัง
ไม่เป็นไรผมก็เถียงเหมือนกันแหละ
บ่นอะไรไม่
เขาไม่มียาเหรอ
เรียบร้อยเอ้ยตัวเดิมนี่หว่าแม่ง
อืม
บวก 24เลิศมากน้อง